ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขออนุญาตขออนุญาตพี่พลนิดนึงครับ นี่พอดี มันมีหนังสือ มันมีหนังสือของคุณอัจฉริยะเขาร้องเรียนไปที่สำนักเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักก็เลยสั่งให้ผมในฐานะผอ.เขต ป่าไม้ของมุกดาหารทำการตรวจสอบร่วมกับเจ้าที่ ทีนี้ ทีนี้ผมเมื่อวานนี้ผมมาตรวจแล้วล่ะ
ครับ
คืออัจฉริยะมันร้องไปอยู่สี่ประเด็นคือ
ครับ
ไม้ดังกล่าวเป็นไม้ตะเคียนจริงหรือไม่อันนี้ผมผมตรวจเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม้ดังกล่าวได้มาอย่างไรเห็นไหมล่ะ
ครับ ครับ
หากไม่ใช่ไม้ตะเคียนดังกล่าวเป็นไม้ชนิดอะไร
ครับ
แล้วก็ไม้ดังกล่าว ครอบครองไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายแต่ทีนี้ผมไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ว่าถูกไม่ถูกนะ
ครับ ครับได้ครับได้
ผมก็มาคุยกับพี่ก่อนว่า เพราะรู้สภาพไม้มันเก่าแล้วนะ
ครับ
ก็ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะ
อันนี้ถ่ายมากี่ฉบับครับ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ถ้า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 ไม่นั้น
อ่าป้าแตนไหน ขออนุญาตนะครับ เอ้านุ ไป เสียบเครื่องเอกสารในบ้าน ถ่ายเป็นเอกสารสีด้วยฝากเอาไว้ก็ได้ ฝากเอก
เดี๋ยว
ถ่ายเอกสารสีไว้สามสี่ใบนะ ให้สำนักข่าวแต่ละสำนักไปด้วย
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ คือ ก็วันนี้น่ะคือผมก็จะมาถามว่าพี่พลได้มาอย่างไร
ครับ มันไหลมากับน้ำครับ มันไหลมากับน้ำแล้วมันมาเกยที่นี่ นะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการเอาเอาเลื่อยเอาเลื่อยนี่แหละตัดหัวท้าย ปรากฏว่าไม้มันมีสีเนื้อสีเหลือง เนื้อไม้เป็นสีเหลือง ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นไม้ขนุน ผมว่าจะมาทำเสาโชว์หน้าบ้านผม ทีนี้ผมตัดดูแล้วเอ้ยไม้มันเหลือง ผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน
ลุงพลเนาะขออนุญาตหาที่ทำ
ได้ครับได้ครับพี่ว่าจะทำที่นั่งคุยอยู่ดีตากแดดดีกว่าครับโควิดจะได้ตายให้หมด
เพราะว่าเดี๋ยวนั้นคุยได้ได้นะครับเนาะหลายประเด็น
นะ ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ให้ผมถือหน่อยที่เป็นอะไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย
ทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม
ลุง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 
ลุง ทำร้ายร่างกายผม ลงลงลงทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ
ผมไม่ได้ทำ
ผมมาทำหน้าที่ของผมครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
หยุดพูดครับหยุดหยุดคุณจะไปกระตุ้นอารมณ์เขาทำไม
ทำไมครับทำไมถึงต้องบอกให้ผมหยุดพูดอะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อย ไม่เป็นไรให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆนี่ช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม
มีอะไรบ้าง
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่ไม่ผม
ผมไม่สื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ
ก็อยากเอาไปเจ้าก็ได้
ผมมาทำหน้าที่ของผมครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
ต้องไปเจ้านะครับ
ทำไมครับทำไมถึงต้องบอกให้ผมหยุดพูดอะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
อะไรครับเอามาทำอะไรโทรศัพท์
อะไรอะไรทำไมครับ
ลุงพลใจเย็น
ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ
ๆต้องต้อง
พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ
ไม่
ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง
ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน
ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ
งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้
ขอผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมถ่ายผมน่ะ
ไหนโทรศัพท์พอดี
ผมถามหน่อยพวกคุณน่ะขออนุญาตผมไหม
ไม่ได้
ถ่ายผมน่ะ ว่าจะมาทำเสาโชว์หน้าบ้านผม ทีนี้ผมตัดดูแล้วไม้มันเหลืองผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน คุณออกจากพื้นที่ได้ไหม
ได้ครับ
ที่ที่ผมจับเมื่อกี้เนี่ย
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมคุยเขาก่อนเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมหาทนายก่อน ผมเป็นทนายหาทนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบอกเขาหน่อยเลย
record ยาวพี่ record ยาว
พี่พี่พี่
พวกเราอย่าถ่าย
พี่ถ่ายผมนะพี่ขออนุญาตผมยังพี่โจ้สามสิบสี่ห้ามถ่าย ถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่โจ้นะถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งความพี่นะ พี่ละเมิดสิทธิ์ผมนะ ผมงดผมงดห้านะนักข่าวถ้าเอาต้องนักข่าวถ่ายผมนะ
แค่นี้แค่นี้อย่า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 
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง
เราไม่ต้องเข้าไป
ผมจะคุยกับเจ้าหน้าที่ เขาหน่อยเลย
ลุงลุงลุงใจเย็นลุง
พวกเราเลิกถ่ายนะพวกเราอย่าถ่ายนะ พี่ถ่ายผมนะพี่ขออนุญาตผมยังพี่โจ้สามสี่ห้ามถ่ายถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งพี่
ลุงพอพอพอลุงพอพอลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่โจ้นะถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งความพี่นะ
คุณก็อย่าเดินเข้าไปหาเขาดิ
มีอะไร อะไรครับ พี่เอามาทำอะไรโทรศัพท์นะ
อะไรทำไมครับ
เอามาทำอะไรโทรศัพท์นะ
ใจเย็น
ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ
ทำไม
พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ
ผมมาทำงานผมมาทำงาน
ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง
ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน
ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ
งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้
ขอผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมนะถ่ายผมน่ะ ผมถามหน่อยพวกคุณน่ะขออนุญาตผมไหม ถ่ายผมน่ะ ทีนี้ผมตัดดูแล้วไม้มันเหลืองผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน
ขออนุญาตผมดูก่อนนะครับทุกคนเนาะขออนุญาตหาที่ก่อน คุยกัน
ได้ครับได้ครับนี่ว่าจะทำที่นั่งดูดีตากแดดดีกว่าครับโควิดจะได้ตายให้หมด
เพราะว่าเดี๋ยวนั่งคุยจะได้ได้สะดวกนะครับเนาะหลายประเด็น
ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อย ไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ให้ผมถือหน่อยพี่เป็นอะไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
มาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม
ลุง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 
ย้อนไป
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไป